สุดท้ายประจำปีนี้นะครับของเทศกาลกีฬาไทยประจำปี 2555 ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทุกท่านด้วยครับขอเสียงปรบมือดังๆเลยนะครับที่เรามาร่วมกันสร้างวันสุดสำคัญวันนี้คุณจ้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะภาคภูมิใจมากๆเลยนะคะ ในความเป็นชนชาติไทยค่ะ เป็นชาติที่มีเอกลักษณ์เป็นของเราเองนะคะ
และนี่แหละครับคือกีฬาไทยเป็นกีฬาที่พวกเรานั้นสร้างสรรค์ขึ้นมาและจะดำรงอยู่กับพวกเราตลอดไปนะครับเพราะวันนี้ครับเราได้เห็นคนรุ่นใหม่ ได้ให้ความสนใจนะครับและนี่คือไฮไลท์ครับคุณจ้าจ๋าฮะ
ใช่แล้วค่ะ ท่านรองผู้ว่านะคะ ท่านรองทยาทิพย์สุวรรณนะคะกำลังจะขึ้นว่าวค่ะ รูปหัวใจโอ้โห
รูปหัวใจ
เป็นว่าวพิเศษนะคะ
เตรียม
ซึ่งท่านอุปนายกสมาคมค่ะ คุณเป็ดปริญญาค่ะ ได้เตรียมเอาไว้ให้ท่านนะคะ
เอาละครับ
เดี๋ยวเราจะมานับถอยหลังดีไหมคะ
5
ท่านรองทยา
4
สู้ๆค่ะ
3 2 1
2 1 ขึ้นว่าวเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นเลยค่ะขึ้นเลย โอ้โห
นี่ขึ้นครับโอ้โห
ขอเสียงปรบมือหน่อยอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ เป็นว่าวประวัติศาสตร์จริงๆค่ะ ใหญ่มากค่ะเป็นรูปหัวใจด้วยค่ะ เป็นตราสัญลักษณ์นะคะ ที่แสดงถึงความจงรักภักดีค่ะ ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ มีพระชนมายุครบ7รอบค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็คือเทศกาลกีฬาไทยประจำปี 2554 นะคะ ซึ่งเราจัดในปี 2555 นั่นเองค่ะ
ครับผม
ขอขอบคุณนะคะ กรุงเทพมหานครค่ะ โดยสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวค่ะ บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัดนะคะ ขอบคุณสมาคมกีฬาไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ ในการรังสรรค์และก็อนุรักษ์กีฬาไทย เอกลักษณ์ไทยที่จะไม่มีวันสูญหาย เพราะว่าเราคือคนไทยค่ะ
ครับวันนี้นะครับผมแล้วก็น้องจ้าจ๋าต้องขอลาไปก่อน
ค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับแล้วเดี๋ยวปีหน้าพบกันใหม่อลังการกว่าเดิมแน่นอน
ใช่แล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามงานของเราในวันนี้นะคะ
ครับผม
สวัสดีกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ